นี่คือนักวิจารณ์ที่ได้รับความนิยมสูงมากๆครับเรตติ้งของเขานั้นกระฉูดแบบเคียงข้างอยู่กับคู่ของเจมี่คาราเกอร์กลายเป็นดูโอที่ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีครับเพียงแต่ว่าในบทบาทของการเป็นนักวิจารณ์ครับมันก็จะมีอีกมุมหนึ่งครับที่มักจะโดนคำถามเขาว่าพูดเก่งเหลือเกินด่าเก่งเหลือเกินนู่นนี่นั่นพอไปทำเองเละเทะไม่เป็นท่าและสิ่งที่น่าสนใจก็คือแกรี่ เนวิลเคยทำแบบนั้นด้วยครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ฟุตบอลลิสต้าครับกับผมจิตรกร ศรีคำเครือนะครับและนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลครับผมฝากกด subscribe กดติดตามให้กับช่องของเราไว้ก่อนเลยนะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยก็ดีครับสำหรับ Main Stand Thailand ครับการตัดสินใจรับความเสี่ยงของเขาในการก้าวข้ามจากนักวิจารณ์มาสู่การลงมือทำงานจริงด้วยการเป็นโค้ชฟุตบอลนะครับบอกได้เลยครับว่าพังครับพังแบบไม่มีชิ้นดีวันนี้ลองย้อนถึงบรรยากาศในช่วงตรงนั้นหน่อยครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับทำไมนั่งวิจารณ์เขาดูดีๆแล้วก็ลงไปรับมือเองทำงานเองแล้วก็เละเทะเองแล้วเขาจัดการกับสถานการณ์ตรงนั้นยังไงรู้สึกอย่างไรบ้างลองไปไล่เรียงพร้อมๆกันนะครับแกรี่ เนวิลคือหนึ่งในนักเตะที่ประสบความสำเร็จครับในสีเสื้อของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นนักเตะคู่บุญของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันมี passion สุดโต่งมากๆครับและไอ้ passion ที่มันสุดโต่งตรงนี้แหละครับมันทำให้แฟนๆรักเขาโอเคครับเขาอาจจะไม่ได้อยู่ในขอบข่ายของซูเปอร์สตาร์อย่างเดวิดเบคแฮมหรือคริสเตียโน่โรนัลโดหรือเวนรูนี่ครับแต่ความสม่ำเสมอและการแสดงออกถึงความรักต่อสโมสรเนี่ยแหละครับที่เป็นจุดเด่นทำให้สาวกปีศาจแดงนั้นรักเขาเหลือเกินเพียงแต่ว่ามีคนรักก็ย่อมมีคนเกลียดครับด้วยความที่เขาแสดงออก passion ต่อสโมสรนะครับยิ่งมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งทำให้แฟนคู่แข่งรู้สึกแบบหมั่นไส้นะครับพูดกันง่ายๆโดยเฉพาะคู่แข่งตลอดกาลครับอย่างเช่นลิเวอร์พูลนะครับหรือ แฟนๆของแมนซิตี้ก็ได้ครับทุกครั้งเวลาที่แกรี่ เนวิลไปเยือนแอนฟิลด์ที่ลิเวอร์พูลก็โดนต้อนรับอย่างสาสมครับเสียงโห่กระจุยกระจายเช่นเดียวกันครับถ้ายุคสมัยก่อนไปเล่นที่เมนโรดสนามเก่าของแมนซิตี้ก็เหมือนกันครับนั่นคือภาพจำของเขาครับเป็นนักเตะที่มีคนรักมากพอๆกับคนเกลียดอย่างไรก็ตามครับเขากลับเปลี่ยนภาพลักษณ์และเปลี่ยนแฟนบอลที่เคยเกลียดเขาเนี่ยให้เป็นคนรักเขามากขึ้นหรือเกลียดน้อยลงก็ได้ครับนั่นคือวันที่เขาเลิกเล่นแล้วก็เข้ามาทำงานเป็นนักวิจารณ์ในรายการโทรทัศน์ชื่อว่ารายการ Monday Night Football ครับของทาง Sky Sports เริ่มทำงานมาตั้งแต่ปี 2011 เมื่อนั้นแหละครับ skill ฝีปากสุดแซ่บเนี่ยก็ถูกนำมาใช้อย่างถูกต้องสักทีนักวิจารณ์ฟุตบอลหรือว่าผู้เชี่ยวชาญในด้านฟุตบอลนะครับซึ่งสื่ออังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่า pundit เนี่ยหลักการทำงานก็คือคุณต้องเป็นคนที่ รู้และแตกฉานในเรื่องของฟุตบอลอย่างจริงจังครับถ้าไม่ได้เป็นโค้ชก็ควรจะต้องเป็นนักเตะที่เคยมีประสบการณ์ในการแข่งขันระดับสูง หรืออย่างน้อยก็ต้องเป็นคนขาวที่เคยทำงานอยู่ในสายงานนี้มาอย่างยาวนาน และอีกข้อที่สำคัญมากๆก็คือ คุณต้องรู้วิธีที่จะสื่อสารครับสื่อสารสิ่งที่คุณเข้าใจเนี่ยออกมาให้คนฟังเข้าใจในแบบเดียวกัน นักวิจารณ์ฟุตบอลที่ดีไม่ใช่คนที่จะออกมาด่าทอนักเตะคนไหนลอยๆได้ครับพวกเขาอาจจะพูดถึงนักเตะคนนั้นในแง่ลบบ้างครับแต่ว่าเขาก็ต้องอาศัยหลักฐานและเหตุผลมาอ้างอิงว่าทำไมเขาถึงวิจารณ์นักเตะอย่างนั้นได้ สุดท้ายนอกจากจะแซววิจารณ์หรือวิเคราะห์แล้วนะครับควรต้องมีความเป็น entertainer ในตัวเองด้วยครับมีลีลาวาทศิลป์ที่ดีแพรวๆมีลูกล่อลูกชนในการถกเถียงกับกูรูคนอื่น ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวอ้างมานะครับมันคือตัวตนของแกรี่ เนวิลเลยครับเขาทำแบบนั้นมาเสมอครับตั้งแต่ได้รับบทบาทนี้แล้วก็ต้องยอมรับเขาว่าเขาคือหนึ่งในเบอร์ต้นๆของนักวิจารณ์ฟุตบอลอังกฤษณเวลานี้ครับเรื่องนี้นะครับ The Guardian ครับอีกสื่อดังของอังกฤษเนี่ยเคยเขียนบทความครับโดยนักข่าวที่ชื่อว่าไมเคิลคอกซ์ซึ่งตอนนี้ย้ายไปอยู่กับ The Athletic แล้วนะครับคอกซ์เนี่ยเคยให้เหตุผลนะครับว่าทำไมแกรี่ เนวิลถึงเป็นนักวิจารณ์ที่ได้รับความนิยมเขาจำแนกออกมาอยู่ 3 ข้อครับข้อแรกคือแกรี่ เนวิลเนี่ยมักจะโต้แย้งและคิดต่างในการแสดงความคิดเห็นอยู่เสมอครับแต่ในการโต้แย้งของเขาเนี่ยก็จะใส่หลักเหตุผลที่น่าสนใจเอาไว้ ซึ่งมันก็กลั่นกรองมาจากประสบการณ์การเป็นนักฟุตบอลมา 20 ปีของเขานั่นแหละครับ ประการที่ 2 คือเขาเป็นคนที่หาข้อมูลพูดคุยได้ดีมากครับ ละเอียดรอบคอบ และใช้เวลา airtime ของตัวเองเนี่ยซึ่งอาจจะมีสักช่วงละ 15 นาทีเนี่ยในการพูดเนี่ยนะครับใช้ได้อย่างมีศิลปะมาก หัวไวไหลลื่น พูดได้ไม่มีหยุดแต่ก็ไม่ได้ไร้สาระครับ มีการเปิดเผยจากทีมงานของ Sky Sport นะครับบอกว่าแกรี่ เนวิลคือคนที่ทุ่มเทมากครับทำงานหนักหาข้อมูลทำเหมือนในช่วงที่เขาเป็นนักฟุตบอลนั่นแหละครับซ้อมให้หนักพยายามทุกวันมุ่งมั่นกับสิ่งที่ตัวเองทำแล้วก็เตรียมตัวอย่างเข้มข้น ซึ่งถ้าเราจะมองว่านี่คือพรสวรรค์ของเขาก็ใช่ครับเขาอาจจะไม่ได้มีลีลาการเล่นแพรวๆหรืออะไรต่างๆนานาแต่เขามุ่งมั่นแน่ๆครับเขาซ้อมหนักแน่ๆครับและสุดท้ายก็คือแกรี่ เนวิลเริ่มต้นอาชีพของการเป็นนักวิจารณ์แบบมีภาพที่ติดลบครับเพราะถ้าคุณไม่ใช่แฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมันก็ถือว่ามีเปอร์เซ็นต์เกินครึ่งครับที่อาจจะไม่ชอบผู้ชายคนนี้ หรืออาจจะใช้คำว่าเกลียดเลยด้วยซ้ำไป แต่พอเขากลายมาเป็นนักวิจารณ์แล้วนะครับกลับวางตัวเป็นกลางมากขึ้น และมีความเป็นมืออาชีพสูงมากครับต่อให้คนที่เขาวิจารณ์เนี่ยจะเป็นคนที่สนิทหรือเป็นอดีตเพื่อนร่วมทีมเขาก็ทำงานอย่างเต็มที่เหมือนเดิม นั่นคือ 3 ข้อครับที่ไมเคิลคอกซ์เขียนเอาไว้ผ่านทาง The Guardian แต่ถ้าเราอ่านถึงข้อสุดท้ายนะครับต่อให้จะเป็นเพื่อนร่วมทีมเก่าเพื่อนสนิทอะไรก็ตามแต่แกรี่ เนวิลก็ใส่ได้เต็มที่ หลายคนอาจจะรู้สึกเอ๊ะขึ้นมาครับว่าเอ๊ะช่วงที่โอเลกุนาโซชายังคุมทีมแมนยูไนเต็ดเนี่ยก็เป็นเนวิลเนี่ยแหละครับที่โดนพูดถึงว่าทำไมถึงไม่กล้าวิจารณ์โอเลกุนาโซชาล่ะทั้งที่ผลงานย่ำแย่เหลือเกินในการคุมทีมแมนยูไนเต็ดซึ่งประเด็นตรงนี้ครับเนวิลเคยเปิดเผยบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับที่จะต้องวิจารณ์อดีตเพื่อนร่วมทีม ผมคิดว่าโอเล่เนี่ยสามารถจัดการความรัดกุมของทีมได้ เรื่องนี้มันเป็นแบบนั้นมานานมากแล้ว และผมก็ยินดีจะพูดแบบนั้น พูดว่าแท็กติกของเขาอาจจะยังไม่ดีพอครับ และนั่นคือสิ่งที่ผมบอกมาเสมอ แต่มันก็ยังมีคนสงสัยว่าทำไมผมถึงไม่พยายามฟันธงว่าเฮ้ยโอเล่ต้องโดนไล่ออกแล้ว โอเล่ควรตกงานแล้วอะไรประมาณนั้นแกรี่บอกว่าสิ่งเดียวที่ผมจะบอกได้คือมันเป็นสไตล์ของผมครับผมไม่พูดแบบนั้นกับโค้ชคนไหนทั้งนั้นผมไม่ได้ถูกจ้างมาเพื่อกดดันให้ผู้จัดการทีมโดนไล่ออกผ่านทางโทรทัศน์ผมไม่มีวันทำแน่นอนทุกครั้งเวลาที่ผมได้ยินนักวิจารณ์ออกมากดดันให้ต้องไล่โค้ชคนนั้นออกต้องไล่คนนี้ออกผมรู้สึกแย่มากๆถึงขั้นแบบสะอิดสะเอียนเลยด้วยซ้ำไปมันไม่ใช่เรื่องว่าใครเข้าข้างใครครับแต่มันเป็นเรื่องของความเหมาะสมครับแกรี่ เนวิลบอกอย่างนั้นเลยนะครับมันเป็นเรื่องของความเหมาะสมสำหรับคนอื่นอาจจะเป็นเรื่องธรรมดาครับแต่สำหรับผมเนี่ยมันแตกต่างออกไปผมไม่ทำแบบนั้นกับกุนซือคนไหนก็ตามไม่ใช่แค่โอเลกุนนาโซชาคนเดียวถึงตรงนี้เราพอจะเห็นเหตุผลนะครับต่อให้แกรี่ เนวิลจะเป็นนักวิจารณ์ฝีปากกล้าแต่เขาจะไม่มีการพูดฟันธงหรือกดดันว่าผู้จัดการทีมคนนี้ควรโดนไล่ออกเหตุผลก็คือเขาเคยอยู่ในสภาพนั้นครับเขาเคยรับรู้รสชาติตรงนั้นมาแล้วทุกคนรู้ดีครับว่ามันเกิดขึ้นในช่วงปลายปี 2015 ครับเนวิลได้รับโอกาสเข้าไปคุมทีมบาเลนเซียนะครับทีมดังแห่งลาลิกาสเปนครับแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันก็ดูแบบเละเทะไปหมดครับมองตรงจุดไหนก็เห็นแต่ความผิดพลาดซึ่งเรื่องนี้ถือว่าเป็นบทเรียนชิ้นใหญ่มากๆในชีวิตของเขาครับจุดเริ่มต้นมันมาจากที่แกรี่ เนวิลเนี่ยสนิทกับทางปีเตอร์ลิมครับมหาเศรษฐีชาวสิงคโปร์ซึ่งหลงไหลในโลกของลูกหนังอย่างมากครับและตัวของปีเตอร์ลิมเนี่ยก็เคยพยายามลงทุนในฟุตบอลอังกฤษนะครับเคยขอซื้อสโมสรลิเวอร์พูลด้วยซ้ำไปครับในปี 2010 แต่ก็ดีลล่มไปจากนั้นเขาก็หันมาลงทุนในด้านอื่นๆมากขึ้นครับและก็ได้เป็นหุ้นส่วนกับเนวิลทั้งในธุรกิจคาเฟ่ฟุตบอลแล้วก็ hotel ฟุตบอลครับรวมถึงร่วมถือหุ้นสโมสรซอฟอร์ซิตี้ครับทีมท้องถิ่นในแถบบ้านเกิดร่วมกับกลุ่มเพื่อนๆใน Class of 92ครับทั้งแกรี่ เนวิล ฟิลเนวิลเดวิดเบคแฮมแรนกิกส์พอลสโคนิกกี้บัตนอกจากนี้นะครับยังปล่อยสินเชื่อให้กับเนวิลเนี่ยลงทุนในด้านอสังหาริมทรัพย์อีกด้วยครับด้วยความสัมพันธ์เหล่านี้ครับจึงเกิดความสนิทสนมขึ้นมาและเมื่อถึงวันที่ปีเตอร์ลิมกลายเป็นเจ้าของสโมสรบาเลนเซียครับเขาก็เชื่อใจในตัวของแกรี่ เนวิลครับแล้วก็จ้างมาทำงานในฐานะการเป็นเฮดโค้ชของบาเลนเซียและนั่นคือจุดเริ่มต้นของความผิดพลาดทั้งหมดครับประการแรกปีเตอร์ลิมอาจจะมองแบบตื้นเขินเกินไปครับเพราะว่าจริงๆแล้วแกรี่ เนวิลไม่ได้มีประสบการณ์ในการทำงานเป็นเฮดโค้ชของทีมใหญ่เลยนะครับมันคือการเดิมพันที่เสี่ยงมากครับและโดยเฉพาะการเป็นกุนซืออังกฤษในลีกของสเปนเนี่ยนะฮะถ้าเราคิดเร็วๆครับอาจจะมีคนที่ประสบความสำเร็จอย่างจริงจังอยู่แค่คนเดียวก็คือเซอร์บ๊อบบี้ ร็อบสันซึ่งเคยคุมทีมบาร์เซโลนาส่วนฝั่งของแกรี่ เนวิลก็ดูเหมือนร้อนวิชาสุดๆครับจนไม่ทันได้ประเมินศักยภาพของตัวเองว่าเหมาะสมกับงานนี้หรือเปล่าแม้ว่าเขาจะเรียนจบหลักสูตร Pro License มาแล้วเคยทำงานเป็นผู้ช่วยโค้ชให้กับทีมชาติอังกฤษในยุคที่รอย ฮอดจ์สันคุมทีมช่วงยูโร 2012 มาแล้วแต่ความจริงก็คืองานที่เขาทำทุกๆวันเนี่ยที่ทำเป็นหลักนะครับก็คืองานวิจารณ์ครับแต่เมื่อโอกาสมาถึงครับรู้ว่าเสี่ยงแต่ก็ต้องลองครับและการเสี่ยงครั้งนั้นก็รู้เรื่องเลยครับเนวิลคุมบาเลนเซียไป 28 เกมครับผลงานออกมาก็คือชนะ 10 เสมอ 7 แพ้ 11 ครับและแฟนบอลก็รู้สึกไม่ค่อยรักใคร่เท่าไหร่หนำซ้ำเนี่ยหนักไปทางขับสายไล่ส่งด้วยซ้ำไปขณะที่ สื่อในสเปนรวมถึงสื่อในอังกฤษนะฮะก็เล่นข่าวเขาแบบอย่างสนุกปากนะครับเอามาล้อเลียนเอามาแบบเฮฮากันถึงขั้นแบบจับ reaction สีหน้าของแกรี่ เนวิลในเกมต่างๆและเอามามองเป็นเรื่องตลกด้วยซ้ำไปนั่นคือสิ่งที่เขาเจอมากับตัวครับมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับเพราะว่าผู้จัดการทีมทุกคนก็โดนกันแบบนี้แหละครับแต่พอมันโดนกับตัวเองเท่านั้นแหละครับถึงรู้ว่าหลังจากที่ผลงานย่ำแย่ครับทุกครั้งที่เนวิลพาลูกทีมลงแข่งขันแฟนบอลบาเลนเซียก็เริ่มตะโกนแล้วครับว่าออกไปกลับบ้านได้แล้วมองไปทางไหนก็มีแต่คนเกลียดชังจากคนที่กำลังมีความสุขในหน้าที่การงานของตัวเองบทบาทนักวิจารณ์อยู่ดีๆโดนเข้าแบบนี้ก็ออกอาการเป๋ครับยิ่งเล่นยิ่งเละจนกระทั่งรั้งกันไว้ไม่ไหวครับสุดท้ายเขาโดนปลดออกจากตำแหน่งแล้วก็โดนล้อเลียนมากมายครับด้วยความที่เขาเป็นนักวิจารณ์มาก่อนเนี่ยแหละครับเคยแต่พูดถึงคนนั้นคนนี้แสดงความคิดเห็นให้ต้องทำแบบนั้นต้องทำแบบนี้แต่สุดท้ายพอมาลงมือทำเองทุกอย่างย้อนเข้ามาใส่ตัวหมดเลยครับและนั่นคือความจริงที่แสนเจ็บปวดมากๆ BBC ครับสื่อยักษ์ใหญ่ของอังกฤษเนี่ยวิเคราะห์ออกมาแบบเป็นฉากๆเลยครับบอกเลยครับว่าจุดอ่อนของแกรี่ เนวิลมีอยู่4ข้อครับ1ก็คืออุปสรรคทางภาษาครับโอเคครับเวลาอยู่ในสตูดิโอเขาเป็นนักวิจารณ์ที่มีวาทศิลป์อย่างมากแต่กับภาษาสเปนเนี่ยสิ่งที่หนักกว่าก็คือการสื่อสารและการสั่งการแท็กติกเมื่อลูกทีมไม่เข้าใจเต็มร้อยลงสนามไปก็เละเทะครับ2ก็คือแผนการที่มันแบบหาความชัดเจนไม่ได้ครับบางเกมก็ pressing สูงบางเกมถอยมาอุด 11 คนในแดนตัวเองบางเกมก็เน้นยาว direct คือไม่เคยมีความชัดเจนในรูปแบบวิธีการเล่นของตัวเองเลยครับซึ่งถ้าเล่นในระดับสูงแบบนี้นะครับถ้าคุณไม่มีแบบแผนที่มันเป็นตัวตนของตัวเองยากมากครับที่จะประสบความสำเร็จ 3 ก็คือแฟนบอลครับจุดเริ่มต้นเนี่ยแฟนบอลไม่ได้ชอบปีเตอร์ลิมอยู่แล้วครับเพราะตั้งแต่เข้ามาเทคโอเวอร์บาเลนเซียก็ดูทำให้ทีมนั้นสารวันเตี้ยลงเรื่อยๆเมื่อคุณไม่ได้การสนับสนุนจากแฟนบอลยากมากเหมือนกันครับที่จะประสบความสำเร็จและข้อสุดท้ายก็คือ timing ครับผิดที่ผิดเวลาผิดตำแหน่งผิดจังหวะไปหมดครับเขาทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีครับผ่านทางหน้าจอโทรทัศน์แต่เขากลับพาตัวเองมาทำงานที่ตัวเองไม่เคยทำแถมมันต้องรับแรงกดดันมากกว่าคนปกติครับและมันเลยทำให้ทุกคนนั้นพร้อมที่จะตัดสินเขาอยู่ตลอดเวลาหลังจากโดนไล่ออกในปี 2016 ครับ Sky Sports ก็อ้าแขนต้อนรับเหมือนเดิมครับพวกเขาได้นักวิจารณ์ฝีมือดีกลับมาแล้วและได้เวลาที่แกรี่ เนวิลกับเจมี่ คาร์ราเกอร์จะเรียกเรตติ้งกลับมาสู่องค์กรอีกครั้งหนึ่งแต่มันก็เหมือนการกลับมาแล้วก็โดนรับน้องตามธรรมเนียมครับเพราะนึกภาพตามนะฮะเขาประสบความสำเร็จในการเป็นนักฟุตบอลครับก้าวมาเป็นนักวิจารณ์ที่ฝีปากกล้าได้รับความนิยมอย่างสูงมากแต่พอไปทำงานเป็นผู้จัดการทีมเป็นเฮดโค้ชเละเทะล้มเหลวไม่เป็นท่ากลับมาบรรยากาศในสตูดิโอก็เต็มไปด้วยเสียงแซวเสียงหัวเราะเยาะเย้ยอะไรต่างๆนานาซึ่งแกรี่ก็ถือว่ารับมือได้ดีนะฮะเขาไม่ได้แบบแสดงทีท่าโกรธเกรี้ยวโมโหหรือหน้าเสียแต่อย่างใดครับแต่คำพูดที่เขาตอบกลับมานะครับเขาบอกว่าไม่เอาแล้วครับไม่มีสักเสี้ยววินาทีเลยครับที่ผมคิดถึงช่วงเวลาหรือว่าตื่นขึ้นมาแล้วบอกกับตัวเองว่าแหมวันนี้ฉันอยากกลับไป ลงคุมทีมซ้อมอีกสักครั้งว่ะไม่มีเลย แล้วเขาก็เล่าต่อครับบอกว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยนะฮะก็ปล่อยมันเป็นประสบการณ์และการเรียนรู้ก็พอ ผมยังรักฟุตบอลเหมือนเดิมครับผมชอบดูฟุตบอลเหมือนเดิมแต่ถ้าจะให้กลับไปคุมทีมอีกแล้วก็บอกคำเดียวเลยครับว่าขอเถอะผมผ่านจุดนั้นมาแล้วได้เวลาก้าวไปข้างหน้าแล้วไม่เอาอีกแล้วมันเป็นการตอบกลับแบบเหมือนยอมรับสภาพแต่ในความยอมรับสภาพมันก็เหมือนเป็นการบอกกันทุกคนครับว่าไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามครับมันก็จะมีช่วงเวลาความผิดพลาดหรือการตัดสินใจที่มันผิดพลาดแบบนี้แหละครับแต่คุณก็ต้องยอมรับมันให้ได้ว่าเมื่อพลาดแล้วก็แค่เดินก้าวข้ามไปครับทุกวันนี้เขายังยืนหยัดอยู่ในเส้นทางของตัวเองได้อย่างสวยงามเหมือนเดิมครับกับการเป็นนักวิจารณ์ได้รับการชื่นชมครับด้วยสไตล์เป็นเอกลักษณ์มีสาระมีเนื้อหาที่อ้างอิงได้มีหลักเหตุและผลมีเรื่องขำขันตลกโปกฮายียวนบ้างดุเดือดเผ็ดมันบ้างอีกหนึ่งประสบการณ์ในการเรียนรู้ชีวิตของแกรี่ เนวิลล์ครับลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ครับรู้สึกอย่างไรกันบ้างนะครับกับคอนเทนต์ตรงนี้นะครับแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับช่องทางของเราครับ Main Stand Thailand นะครับนอกจาก YouTube แล้วยังมี Facebook Twitter Instagram TikTok ครับและก็ช่องทางใน Podcast นะครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast เพียงแค่ search คำว่า Main Stand นะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
ฝากช่องทางการติดตาม Main Stand ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook Instagram YouTube Twitter b l o g d i t เว็บไซต์ และฝากติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ SoundCloud Spotify Apple Podcast